All right, here we go.
เอา ล่ะ ไปกัน โอเคมันเริ่มจากตรงนี้ใหม่ แย่แล้วสิจะทำยังไงกับภาพก่อนหน้าล่ะ พลาดไปซะแล้วแฮะ
Macaron, ready to redecorate? Macaron!
Got eyes on. Take this statue, Kale.
เปี้ยงไป โป๊ะเขาให้ใหม่ โอเคก่อนจะออกจากตรงนี้ไปขอเช็คอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ แต่ด้านล่างไปได้ไหมเนี่ยโอ้เราไม่ได้เก็บของข้างล่างเลยนี่โอ้ต้องเก็บแล้วล่ะอันเนี้ย เปี้ยง สวยเลยเต็ม เต็มอีกช็อตหนึ่งอ้าวถึงปลายกีตาร์แล้ววะ ถึงปลายกีตาร์แล้ววะขาดแต่หลอดเลือดวะ ฝั่งนู้นไม่มีอะไรมีแต่เลือดโอเคครับเก็บเลือดก่อนปิ้งปิ้ง ด้านหลังแอบซ่อนอะไรไว้ไหมอันเนี้ยไม่มี งั้นก็ขึ้นไปต่อฮะ ไปขึ้นได้อยู่ลุย ดื้อแวะได้อันนี้แวะได้ โอ้เรามีหลอดเลือดหลอดที่2เลยเหรออ๋อเมื่อกี้ที่เราได้มาคือแท้งไม่ใช่ไอ้นี่โอเค อันนี้คือกราฟฟิตี้สินะเก็บสิฮะไป ฝั่งกระโน้น ตื้อดื้ออือดื้ออือ ได้ชิป1อันโอเค ปั๊บ อึ๊บ เปิดประตูนี่จะเป็นอะไรอ่ะบอสแล้วเหรอใช่ไหมเนี่ย
Macaroon, sock 'em!
Ready for this?
ใช่ไหมเนี่ย โทรศัพท์รับสิเพื่อน หรือเราไม่ต้องรับวะ
This is new.
ฮะโทรศัพท์เหรอนี่เป็นใหม่หรือเปล่าเนี่ย
Pick it up.
ไปรับเลย
Hello?
สวัสดี ครับ
You sure made an entrance, lad.
มาจนถึงทางเข้าจนได้นะ มาหาฉันใช่ไหม
Walk away.
แต่ฉันไปแล้ว ว่ะ
You trying to make a deal?
ฮะ
Come on, man.
You think I let spoil our plan?
ทำไมอะต่อรองอะไร
Leave profits on the table?
คิดว่าจะรู้แผนของเราแล้ว หมดแล้วเหรอ
This isn't about money.
โอ้
It always is.
นี่มันไม่เกี่ยวกับ เงิน มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทั้งนั้นแหละ
Way, you'll see red.
ถ้าแกเข้ามายุ่งย่างแล้วก็ยุ่มย่ามแล้วก็ แกจะได้เห็นบัญชี ติดลบ
He's just letting us in?
ฮะ
This guy looks like a total pushover.
คือปล่อยเข้าเลยเหรอ
I don't know, Chai. Roquefort had a bad rep around the office.
ไม่รู้สิ
Something about a wolf in sheep's clothes.
มันเหมือนเป็นแบบ
Keep that confidence in check, Chai.
หมาป่าในรูปในคราบแกะระวังด้วยนะ แป๊บหนึ่งก่อนจะระวังแวะหาก่อนดิ มีของอะไรหรือเปล่านะ ไม่มีนะ
Roquefort! Spectra Passkey!
มาเอาพาสคีมา
Now.
Oh, yeah, sure, take it.
เดี๋ยวนี้เลยได้สิเอาไปสิ
What do you think I am? An idiot?
คิดว่าฉันโง่หรือไงเอ้า
Well, it was worth asking.
Ugh,
อย่างนั้นก็น่าก็ถามไว้ก่อน
making me angry.
อย่าทำให้ฉัน โมโหแล้วนะเนี่ยเฮ้ย
I was on my deathbed when Kale saved me.
เออฉัน แทบจะตายอยู่แล้วตอนเขาช่วยฉัน
I was smart, but weak.
ฉันน่ะฉลาดแต่ว่าอ่อนแอเขาน่ะช่วยซ่อม
Fixed that.
Really?
เรื่องนั้น
Why do you want to be less smart?
จริงเหรอ งั้นทำไม อยากจะโง่ลงอ่ะ <laughs> เดี๋ยว
This is a waste of time, and you know what time is? Money!
นี่มันเปลืองเวลาจริงๆรู้ไหมว่าเวลามีค่าละเข้ากับอะไรเงินไงเล่าฉันจะไม่ยอมเสียมันเพิ่มอีกแล้ว
I'm gonna waste
งั้น
Well,
ฉันจะทำให้เสีย เอง
tell me how it feels to underestimate someone.
งั้นบอกทีว่าดูถูกคนจะเป็นเกิดอะไรขึ้น นะมีความรู้สึกยังไง เราโดนจับปล่อยลงไปหรือเปล่านี่เฮ้ย สู้เองเหรอ อ้าวมันเป็นหมาป่าในคราบแกะจริงๆเหรอวะเนี่ย คือมันเป็นหมาป่าจริงๆสินะ ชี้หาละ ชี้หาละ เอาว่ะ
Hey, guys.
เออเพื่อน เป็นยังไงล่ะคราวเนี้ย ยังมีความมั่นใจอยู่ไหมไอ้หนูโคซิก้า
Korsica? That wolf thing?
ไอ้หมานี่มัน
An expression!
แปลกๆปะวะ ก็อยากจะไปหาเคลไม่ใช่เหรอ ก็ต้องผ่านฉันให้ได้ก่อนนะ อารู มาว่ะ วูคือ เออโอ้โหเป็นไงล่ะ เอ้ยเรียกใครไม่ได้เลยเหรอโอ้ my god อุ้ยโดน2ต่อ เรียกใครมาไม่ได้ด้วย โอ้ย เอ้าเรากันไม่อยู่เหรอวะเนี่ย เอ้ยโหมันสองเด้ง มาตืดตืด โอเคกันได้ อะไร โอ้ยโดนอยู่วีอยู่โดนอยู่ดี กันได้แล้วว่ะคราวนี้ คราวนี้กันได้แล้วโว้ย มาดูฟันแบบไม่ค่อยโดนป่ะ ฮะแปลกๆป่ะ เอ้ยจบเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ เฮ้ยย่อส่วน เอ้ย เอา แล้วเราเรียกพวกไม่ได้เราทำไงเนี่ย เพื่อน เรียกพวกไม่ได้ เราต้องตีจนแตกเหรอถามจริง โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิธีชนะคุณคืออะไรครับคุณล็อกฟอร์ดครับ ไอ้โลกเฟิร์ด ไอ้โลกเฟิร์ด หรือว่ามันมีความลับอะไรบางอย่างที่เราต้องไปตามหา และสิ่งนั้นคืออะไร มันก็ไม่เห็นทำอะไรแต่เราเรียกพวกไม่ได้ในประเด็นน่ะ ทำไงวะเนี่ย มันควรจะมีอะไรที่ใช้ได้บ้างตอนนี้ ซ้ายขวามีอะไรไหม บนก็คือไอ้นั้น อ่ะกดบนมา เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆแล้วอันนี้ เพื่อน หรือว่าจอยพังหรืออะไรวะทำไมถึงได้กด R2 ไม่ได้ หรือจริงๆมันจอยพังจริงๆ เฮ้ยอย่างนี้มันไม่จบนะเนี่ยจบละอันนี้จบจริง เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไม่นะ ไอ้หนูฉันต้องทำยังไง ฮึ บอกหน่อยต้องอันนี้เดินไปไม่ได้อันนี้ไม่มีอะไรมันเหมือนจะใช้แค่ไฟฟ้าเลยอ่ะ อันนี้ดิ ต้อนมันให้จนมุม หรือเราจริงๆเราแค่ต้องต้อนมันวะ แล้วไงอะต้อนไปไหนอะ อาจจะแค่ต้องต้อนมันก็ได้มันไม่ยอมอยู่นิ่งเลยวะ เ
Let's do this, Jai!
ออ
Get away from me!
เออ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยผมแค่เรียกเพื่อนไม่ได้เท่านั้นเองตอนนี้ แล้วมันก็คือ แล้วคือมันให้ทำอะไรวะเนี่ย หรือจริงๆงั้นเราแค่จอยเสียวะมันจะมาเสียอะไรตอนนี้เนี่ยใช่เรื่องปะเนี่ย อันนี้เราก็ยังอยู่อ๋อเป็นว่าจอยมันพังจริงเว้ยเฮ้ย
Go, Corsica.
Here to help, Chai.
Macaron!
ไปยังเขาให้
Stand down.
อีกทีนึงนะอีกทีนึงนะ สรุปจอยผมพังนะครับทุเรศมาก
You got this, Mac.
โอ้โหตีไม่โดน
Switch it up.
เปี้ยงเข้าให้ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยยัง
You're only making me angrier.
แค่ทำให้ฉันโกรธขึ้นเท่านั้นเอง จริงอะ เฮ้ย เอ้ย โอ้โหโดน
Someplace a bit more secure.
เอาเราไปที่ที่เรา จะสู้กันได้อย่างเต็มที่กว่านี้ดีกว่านะ เอาว่ะ เดี๋ยวเข้ามาตู้เงินหรืออะไรเนี่ย หมาอีกรอบก็อีกรอบ
You got this, Mac.
โอ้ยอะไรวะนั่น เอาปะกู
Watch out, Chai!
Call me in. Let me help.
ระวังด้วยชัย
Chai, that attack's the best chance to turn the tables on him.
โอ้ เอาลมสู้ลม โอ้โห โอ้โห อีกแล้วอะอะไรกัน อุ้ยโดนอีกแล้ว โอเคลมนะลม
Call me in. Let me help.
ไป
Focus.
โอ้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  โอ้โอ้ อุ้ยอะไรวะ ชนะเหรอ
There we go.
ตบมือแล้วก็ เฮ้ย มา เออ อุ้ยอีกแล้วเหรอ ล่วงอีกแล้วเหรอ แกเป็นตัวเดินอีกแล้วป่ะ เฮ้ยมันหนีเอางั้นเลยเหรอเอา อุ้ย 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 ไปไม่ได้เหรอโอ้ยโดน เราอย่าดื้อเลย ตาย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  จะไปไหนเรา มุดอีกแล้วมันมุดอีกแล้วโอ้โหเรามันโอเคมันบล็อกเรา นี่รอดแล้วเว้ยรอบนี้ ตายซะตายซะยังอีกยังไม่จบฉากอีก ปิวไปสิปิวไปสิ
Petra. Profits would leave on the table.
เวกต้า
The numbers are in,
กำไรที่ฉัน
and you are out.
สร้างขึ้นมา
Well, that makes no sense, you idiot.
เดี๋ยวนะ ไอ้บื้อนั่นมันดูไม่ make sense เลยนะ แล้วนี่ล่ะ เฮ้ย วนๆปึ้งเข้าให้โอ้โหทองเพียบ โอ้โหตายบนกองเงินกองทองจริงๆคนนี้ สุด จัด
I put my stock in future, but not yours, kid.
ฉันฝากหุ้นฉันไว้ กับอนาคต
Don't be scared, Jack.
โอ้โห โอ้ยโดนอยู่ดี เออ
Back off.
ยังไง อุ้ยโดนว่ะมันตีก่อนจังหวะ อุ้ยมันมุดมันมุดมันมุดยังไง อุ้ย เอาล่วงซะงั้น เอาจัดอันติไปหน่อย ไป ลงตัวลงตัวลงตัว เออเอากดวืดโอ้โหทุเรศจริง เอาเรียบร้อยเข้าวงเลยไงทีนี้
This is our chance, Try. Together we can go up against it.
ฮึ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 โอเคครับ จบหรือไม่ จบหรือไม่
The funny thing is,
เรื่องตลกก็คือ
you can win.
แกคิดว่าแกชนะฉันได้สินะ
But as long as you
แต่ยิ่งแกทำให้ฉันโกรธเท่าไหร่ ฉันก็ไม่ได้ไปที่ไหนต่อ เอ้ยไม่ ฉันก็ไม่ไปไหนหรอกนะ ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะเก็บตังค์แกโอ้ตายบนกองเงินกองทองอีกรอบหนึ่ง
Quarter 3 earnings delivered. Please watch out for falling profits.
เออ เรียบร้อย จบเฉยๆ แต่ clear time นี่ด็อกเลยนะ อ๋อ เพราะเมื่อกี้เราไปหยิบจอยใหม่มานะฮะ จอยพังต่อหน้าต่อตา ฮะ ฮะ อะไร
We're here.
เออ เราอยู่นี่แล้วล่ะ
What a fight!
สู้มันมากเลยอ่ะ มองอยู่จากประตูนั่นแหละ นะ
Cinnamon, we don't always have to repeat everything we
เราไม่จำเป็นต้อง
Last on the list? Kale.
พูดซ้ำกับที่เราเคยได้ยินก็ได้นะ มา จบที่นี่แล้วล่ะ โอเค จบแบบงงๆไป เคลนี่มันฉลาดมากเลยนะ เราต้องเตรียมตัวให้ดี ฉันคิดว่าฉันควรจะมีความมั่นใจมากกว่านี้ แต่ฉันก็ยังกังวลอยู่ดี มาคารอน เอานะ คิดบวกหน่อย
It'll be hard, but
เวมินมันน่าจะยากนะ แต่ว่าอย่าปล่อยให้อารมณ์มาควบคุมตัวเองล่ะ โคซิก้า ช่วยหน่อยนะ ส่วนซีเมน ทำสิ่งที่ทำอยู่แล้วกันนะ เออ รู้อะไรไหม ชัยใหม่นี่แจ๋วว่ะ ก็นะ เตรียมตัวไปทุกคน โอเค ดูเหมือน part นี้น่าจะจบลงตรงนี้ เพราะฉะนั้น ต้องขอโทษด้วย ผมคิดว่าน่าจะได้วิดีโอมาไม่ครบทั้งตอนนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันน่าจะพังหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหมายถึงว่า CPU อาจจะร้อนเกินตอน อัดรอบแรก นั่นแหละครับซวยไป เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ part หน้าครับ